แม่เขาให้ โอเคทุกคนทุกคนพร้อมทุกคนดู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 นะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง OK Project แล้วเจอกัน
สวัสดีครับพบกับผม OK Project เช่นเคย วันนี้ผมไม่ได้มาล่าสัตว์ หรือว่าทำอาหารกินในป่า แต่วันนี้ผมจะมาทดลองสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนก็เคย เห็นมาแล้วทุกคนก็เคยเล่นมาก่อน และผมไม่บอกว่ามันเป็นอะไร แล้วก็ต้องตามดูไปดูผมนะครับ ก่อนอื่นเลย คุณเข้ามาชมคลิปนี้ ก็ ช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe เล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไป และถ้าหากทุกคนที่ดูคลิป ก่อนๆที่ผมทำมาแล้วก็รู้สึกชอบใจ หรือว่าอยากให้ผมทำอะไรก็ตาม ก็ช่วยคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆได้นะครับผมผมจะตามอ่านทุกคอมเมนต์ทุกอนูรูขุมขน นะครับผม อย่าช้าอยู่ใด นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันคืออะไร ปะ นี่นะครับคุณผู้ชม นี่นะที่ผมบอกนี่ นี่ก็คือลูกประทัดนะครับ ซึ่งอานุภาพของมัน และก็การทำลายล้างของมันนะโอ้โห มหาศาลมากนะครับ วันนี้มันแปลกยังไง วันนี้ผมจะมาทดลองสร้างกำแพงไข่นะครับ ประมาณ ไม่รู้กี่ลูกก็หลายลูกอยู่นะครับสร้างกำแพงไข่เพื่อ ให้มันดูซิว่ากำแพงไข่จะต้านอานุภาพของ ปะทัดลูกฟุตบอลนี้ได้ไหมครับผม นี่นะครับอันนี้ขนาดเล็กนะครับผมไม่เอาขนาดใหญ่มานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมแล้วก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปสร้างกำแพงไข่กัน นะครับผมจะทดลองจุดเพียงก่อนหนึ่งลูกแล้วก็ดูความแรงของมัน นะครับ น่าสนใจไหมล่ะถ้าน่าสนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง OK Project นะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสาร กดกระดิ่งด้วยนะทุกคน นะครับไปะเราไปทดลองลูกแรกกันก่อนเลย ไปะ โอเคนะครับทุกคน คือตอนนี้ผมก็จะทำการวางนะครับ เอาหลุมมันก่อนแล้วเราจะมาดูอานุภาพของมัน นะครับผม ต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมก็ไม่เคยทำมาก่อนซึ่งการทดลองต่างๆเนี่ยผมเห็นแต่ฝรั่งเขาทำกันนะครับ แต่วันนี้ผมเด็กดอยก็อยากจะทำแล้วก็อยากแปลเป็นภาษาไทย ให้ทุกคนได้ดูกันให้ทุกคนเข้าใจกันว่าเออ เด็กดอยเด็กไทยก็มีความคิดสร้างสรรค์นะ ทำอะไรอย่างนี้นะครับผม งั้นก็เป็นกำลังใจเช่นเคยนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์นะครับอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยววางกัน นะครับตอนนี้ก็ผมได้ทำการวางนะครับให้องศาเป็นเทียบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะจุดเลยนะครับทุกคน นับหนึ่งสองสามโอเคครับจุดเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน กับอานุภาพของมันนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนี่เรามาดูตรงรูมันโอ้โหมันแน่นอนจริงๆรูโบขึ้นมาหน่อยเมื่อกี้ผมแค่ขุดนิดเดียวนะครับ เอาสะเก็ดมันไปไหนอะ ตอนนี้ไม่เห็นสะเก็ดมาแล้วเพราะว่ามันระเบิดแรงมากนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าถึงเนื้อเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างกำแพงไข่แล้วก็เอา ลูกฟุตบอลเนี่ยจุ่มลงไปตรงกลางแล้วก็ทำการ จุดมันนะครับและเราจะมาดูว่าอานุภาพมันจะขนาดไหน นะครับผม นะครับก่อนที่เราจะไปชมกัน พลาดไม่ได้นะครับกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe นะครับทุกคน แล้วคุณจะค้นพบการทดลองใหม่ๆนะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กน้อยมาเรามาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยเดี๋ยวเรามาสร้างกำแพงไข่กันโอเคมาตอนนี้ก็ได้ไข่มาเรียบร้อยแล้ว ไข่แท้นะครับผมซึ่งนี่เป็นไข่เอ่อ ได้คัดกรองมาจากบริษัท ที่ไหนสักแห่งหนึ่งก็ไม่รู้อย่างดีเลยนะครับผมและมีความหนากับไก่ธรรมดา เจ็ดถึงแปด เท่า นะครับผม นะครับไม่เชื่อผมใช่ไหมล่ะ ก็ต้องดูกันต่อไป นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสร้างกำแพงไข่กันเลยมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่จะมาสร้างกำแพงไข่เดี๋ยวเราวางลูกบอลก่อนนะวางก่อนเลย วางไว้จุดเดิมนะครับผม แล้วก็วางแล้วว่าสร้างกำแพงไข่มา วางไว้รอบๆนะครับผม อืม สี่ห้าฟองก็วางกันไป โอเค วางไว้สามฟองก่อนดีกว่า วางไว้สามฟองก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราโอเค วางไว้สามฟองกันดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจุดกันเลยนะครับ มา
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยสัตว์เกิด โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชม มันแน่นอนจริงๆมันแน่นอนมากๆนะกับคลิปนี้เพราะว่ามีทั้งอึ้งทึ่งเสียวนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเราจะทดลองอีกลูกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เราผมจะขูดให้มันเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็ใส่ไข่ไว้เยอะๆนะครับแล้วจะมาดูชัดชัดแล้วก็ช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลุยกันเลยมา เอาละครับขุดต่อเลยครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเพิ่มไข่กันนะครับและมาดูจำนวนเดี๋ยวตอนนี้ผมทำที่ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูดู ดูที่เลยนะครับผม โอเค วางไว้เลย เราจะเพิ่มจำนวนไข่กันนะครับ อีกรอบหนึ่งให้มันดูว่ามันอานุภาพมันจะรุนแรงกว่าเดิมไหมเพราะว่าแต่ละลูกเนี่ยผมเชื่อว่ามันทำมาไม่เหมือนกันนะครับมันทำมาไม่เท่ากัน นะครับผม โอ้โหเมื่อกี้เนี่ยเจ้า เพราะว่าไข่นี้ก็หนาพอสมควรนะเพราะว่ามันหนากว่าไข่ปกติประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่านะครับผม ยอด โอ้ แน่นอนโอเค โอเคนะครับ โอเคครับผม วางประมาณนี้แหละ อ่ะโอเคเอ้ย อ่ะโอเคประมาณนี้นะเพิ่มอีกสี่ฟองพอ นะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่าอานุภาพของมันขนาดไหนเพราะว่าไข่เนี่ยผมสั่งตรงมาจากประเทศนอกจากบริษัทหนึ่งครับหนาถึงหนากว่าไข่ธรรมดาถึง เจ็ดถึงแปด เท่านะครับอันนี้นี่ดู ไม่ผิดนะครับผมนะเราจะมาจุดกันอีกทีหนึ่งโอเคไป let's go ลุยมา โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนี้ นะครับผม นี่ผมเพิ่มไข่จำนวนสี่ฟองแล้วก็ผมก็ขุดให้มันเป็นที่เรียบร้อยไหนดูกล้องซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมโอเค ซึ่งต้องบอกว่า สองชิ้นนี้คือเก่งสู้เก่งอยู่แล้วไม่มีใครแพ้ใครอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาจุดกันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอีกรอบหนึ่งมา โอเคนะครับผมพร้อมนะครับ แม่เขาให้ โอเคทุกคนทุกคนพร้อมทุกคนดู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 นะครับ โอ้ สุดยอดทุกคนโอ้โหพระเจ้าโอ้โห โอ้โหทุกคนดูดูโอ้โหนี่อนุภาพ ถ้าเป็นไข่ธรรมดานี่ก็คือแตกไม่เหลือนะครับ ทั้งสี่ฟองนะครับไม่เหลือ นะครับอันนี้เป็นไข่หนากว่าไข่ธรรมดาเจ็ดเท่านะครับทุกคนโอ้โห นี่หนากว่าเจ็ดเท่าถ้าสมมติไข่ธรรมดานี่ก็คือกินได้เลยนะครับทุกคน แม่สุดยอดมากโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยมาเป็นยังไงกันบ้างกับการทดลองวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าสนุกยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็ไลค์มานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปนะครับผมไม่อยากเห็นแค่ว่าฝรั่งทำแล้วก็คนไทยต้องดูแต่ผมอยากเห็นว่าคนไทยดูและคนไทยดู อย่างงนะครับคือคนไทยทำให้ดูแล้วก็คนไทยในประเทศดูนะครับผมไม่งงนะครับโอเค ซึ่งบอกเลยนะครับว่าแมตช์นี้ก็มันมากสำหรับการทดลองทั้งสนุก ไอ้ทั้งสนุกและได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับจากการระเบิด ระเบิดนะครับไข่ที่ผมสั่งมาจากต่างประเทศที่หนาประมาณ เจ็ดถึงแปด เท่าของไข่ธรรมดาที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ นะครับผม และแน่นอนว่า คุณผู้ชม ดูแล้วสนุกนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง OK Project เพื่อที่จะจะได้ไม่พลาดการทดลองใหม่ๆในครั้งต่อไปในภายภาคหน้า รับรองว่าช่องผม ถึงอาจจะยังไม่มีคนรู้จักแต่ผมก็ทำเต็มที่นะครับผมเพื่อคนที่ดูอยู่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นี้นะครับ โอเคและพบกันใหม่ คราวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง OK Project แล้วเจอกัน